ทุกทุกคนนี่ถ้าเกิดใครจะไปหาน้องต้นข้าวไปทางนี้ได้นะพระแท่นดงรังเมืองกาญจนบุรีแต่เราอยู่หน้าวัดทับกระดานงานพี่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์จ้ะเห็นไหมมีพระนาคปกเราเห็นร้านนี้ทุกคนจ๋าชามุกจ้ะทุกคนจ๋าร้านนี้มีกิตติศัพท์ว่าไงรู้ปะเป็นของน้องเลไลไลฟ์สดเขาเป็นนักร้องด้วยใช่ไหมรู้สึกโอ้นะฮะทุกคนจ๋านี่ฮะ น้องเลไลไลฟ์สดร้านนี้เนาะน้องเนาะเขาเขาเป็นแนวแบบว่าร้องเพลงไลฟ์สดใน TikTok หรือที่ไหนคะ ตามงานอะไรเงี้ยนะเออแต่แล้วเรามาเจอร้านเขาพอดีเลยคือแบบว่ามีคนแนะนำมาบอกว่าเนี่ยหน้าวัดทับกระดานเนี่ยน้องต้นข้าวมาวันก่อนเนี่ยเขามาเขาบอกเขาเห็นร้านน้องเลไลไลฟ์สดเนี่ยเขามาเที่ยวเขามาดูงานน้องน้องเนี่ยฮะทับกระดานทุกปีเหมือนกันแล้วก็ได้คุยกันแล้วก็มาตามน้องต้นข้าวเขาก็เลยเห็นเนี่ยหาร้านอยู่ตรงนี้พอดีเลยทุกคนจะโอ้ยมีร้านยี่สิบบาทด้วยเหรอโอ้ยแต่ตรงเนี้ยบ้านน้องต้นข้าวจะไปทางนี้เนาะแต่ถ้าเกิดใครจะไปสุพรรณทุ่งคอกหนองวันเปรียงก็ไปทางนี้หกเจ็ดกิโลแล้วก็ไปต่อรถเอาเข้ากรุงเทพเดี๋ยวเรากะจะแวะกำแพงแสนพรุ่งนี้เราต้องเช็คเอาท์ค่ะแต่ที่แน่ๆคือเรามาแซบชามุกก่อนทุกคนจ๋าอู้ดูน่าทานเนาะทุกคนเนาะอยู่หน้าเซเว่นเลยแล้วก็หน้าวัดทับกระดานเลยอ่ะ โอ้ยไปไปเดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศในวัดด้วยทุกคนแวะมาได้นะคะที่เปิดทุกวันหรือเปล่าลองถามน้องเขาก่อนน้องเปิดทุกวันเหรอครับ เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง แปดโมงถึงทุ่มเลยเนาะโอเคแต่ก็มีหลายสาขากระจายกระจรเห็นว่าอยู่หน้าโรงเรียนของน้องต้นข้าวด้วยเหรอเออเดี๋ยวเราต้องอาจจะต้องตามไปทุกคนจ้ะไปเอ่อหาน้องต้นข้าวไปทำคลิปเนาะไปบรรยากาศสัมภาษณ์ไปตามรอยการเรียนหนังสือของน้องเขาก็ดีเหมือนกันนะใครสนใจเนาะว่าเออแต่ละวันเนี่ยน้องเขาออกจากโรงเรียนไปเรียนพิเศษไหมไปร้องเพลงเปิดหมวกอะไรประมาณนี้เดี๋ยวก็จะตามไปชามุกด้วยดีไหมน่าสนใจเนาะเอาอันนี้ก่อนเอาอันนี้ก่อนทุกคนแต่เดี๋ยวเราพาไปชมงานวัดแล้วก็พาไปเก็บผักบุ้งเลี้ยงเต่าเพราะเต่าหิวมากวันนี้อ่ะทุกคน นะฮะทีนี้เมนู signature เยอะนะลูกชานมไต้หวันก็มาชาเขียวกาแฟแคนตาลูปโกโก้โกโก้พันช์เปิ้ลชาเขียวมะลิกาแฟกาแฟก็มานะจ๊ะอ๋อมัคคิอาโต้ก็มีอเมริกาโน่ส้มลาต้งลาเต้ทุกคนที่เอาน้องจ๋าที่นี่ เมนูที่ขายดีสุดๆเนี่ยอะไรบ้างฮะเอาคร่าวๆสักสองเมนู
ชานมไต้หวัน
ขนมไต้หวันแล้วก็
แล้วก็เป็นพวกชาไทย
ชาไทยด้วยอุชาไทยที่สุดยอดมากทุกคนจ๋านี่คือชานมไข่มุกค่ะทุกคนชื่อร้าน รสเนาะบังเอิญเจอเห็นไหมเราบอกแล้วว่าร้านไหนถูกชะตาดีฟ้าดินต้องส่งมาเราให้ได้แบบว่าบอกต่อแน่นอนและทุกปีงานพุ่มพวงเรามาทุกปีนะฮะแล้วมาเจอกันเนาะปีหน้าน้องต้นข้าวต้องมาแน่นอนเรามั่นใจส่วนกระแสดราม่าพี่โอ่งงั้นปล่อยของเขาไปฮะสังคมเป็นคนจัดระเบียบกันไปเองนะจ๊ะทุกคน นี่ทุกคนน่ากินทั้งนั้นเลยทุกคนจ๋านี่ห่อน้ำผึ้งน้ำผึ้งก็มีนะประเภทน้ำผึ้งมะนาวสะดงสดาอ่ะแต่ก็จะมีแบบแนวอย่างนี้ด้วยนะท็อปปิ้งท็อปเปิ้งมะนาวปั่นเออแตงโมมะพร้าวปั่นนมสดก็มีฮะนี่ฮะเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปนะพาไปชมตอนนี้ประมาณจะสิบโมงแล้วทุกคนจะไปดูบรรยากาศในวัดกันเดี๋ยวพาไปชมขี้ผึ้งหุ่นพี่ผึ้งด้วยทุกคนแล้วก็พาไปหลังวัดไปเก็บผักบุ้งเลี้ยงเต่าทุกคนจ๋า นี่จ้าทุกคนนะทานมากชานมไข่มุกแล้วก็ชาไทยทุกคนจ๋า เลิศมากนี่หาหน้างานเดี๋ยวทุกปีเลยทุกคนแต่ถ้าเกิดทุ่งคอกไปตรงนี้หกกิโลเขามีตลาดนัดทุ่งคอกเขาจะมีช่วงงานพฤษภาเนาะนั่นน่ะเพิ่งผ่านไปยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ทุกคนจ๋าพระทับกระดานนี่เป็นแบบตำนานไปแล้วเนาะทุกคนจ๋า เลิศ นี่ไปพระแท่นดงรังเมืองกาญนะฮะอ่าเมืองขุนแผนแคว้น เอ่อ นี่ฮะแล้วหนูไปหนูเป็นคนเมืองกาญหรือสุพรรณ ที่นี่เลยนะอู้ถามได้เราจ้ะแต่ก็เป็นเพื่อนบ้านเนาะแล้วน้องต้นกล้าเขาก็ดังมากก็เขามาจากตรงทางนี้อ๋อจากเส้นพระเทศดงรังหรือเปล่าก็ไม่รู้ทุกคนเมืองเมืองอะไรนะเรียกเมืองขุนแผนแคว้นโบราณแต่ถ้าเป็นสุพรรณนี่เมืองยุทธหัตถีอ่ะทั้งสองเมืองสองจังหวัดนี้แต่ว่ากาญจนบุรีที่เป็นจังหวัดที่ใหญ่อันดับสามของประเทศนะลูก อันดับสามของประเทศเลยนะแต่ว่าสุพรรณก็จะเป็นจังหวัดลำดับแบบว่าเพื่อนบ้านอะไรเงี้ยฮะก็เป็นอันดับสามรองจากเชียงใหม่รองจากจังหวัดเอ่ออีกจังหวัดหนึ่งจำไม่ได้ทุกคนจังหวัดอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวบอกนะครับนึกออกนึกออกแต่ที่แน่ๆคือจังหวัดกาญจนบุรีแบบที่เที่ยวเยอะมากนะฮะทุกคนจากคนดังๆปังๆน้ำตกน้ำตกเอราวัณสวยๆไซโยกใช่ไหมล่ะอ่า ไปทุกคนจ๋าเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน โอ้ยทุกคนดูสิชาไข่มุกไปเดี๋ยวไปกินการพาชมบรรยากาศวิวในงานทับกระดานงานพุ่มพวงดวงจันทร์ปีที่สามสิบสามวันนี้เป็นวันสุดท้ายจ้ะ โอ้ยแก้วสวยทุกคนดูสิน่าทานไหมอ่ะ น่าทานมากๆไปเดี๋ยวเราจะพาไปด้านนี้เนาะไปดูดงผักบุ้งทุ่งนางคอยจำได้ไหมอ่ะเราไปทางเส้นนี้ละกันเพราะเรายังไม่เคยไปทางนี้เนาะเราจะมีแต่ออกทางหลังแล้วก็อ้อมมาด้านหน้านี้จ้ะนี่ฮะบรรยากาศงานวัดจริงๆวันนี้วันสุดท้ายของงานเนาะอ๋อน้องต้นข้าวน่าจะมาเนาะแต่มันก็ต้องเดี๋ยวนี้แหมมันเป็นคิวไปหมดแล้วไงแล้วก็ดวลเพลงชิงทุนเขาก็มีอ๋อคนดูแลบนเวทีเห็นไหม ส่งน้องส่งน้ำให้ซับเหงื่อให้ถือว่าเป็นเขาเป็นเข้าขั้นแบบว่า มืออาชีพก็ไปทุกทีแล้วเพราะอยู่ในช่วงของสัญญาทำรายการอัดแข่งขันกันอยู่ไงทุกคนจ๋าจะทำอะไรไปไหนมาไหนก็ต้องให้เกียรติรายการแล้วก็เคารพสถานที่เหมือนกันเนาะไม่ใช่อยู่ๆจะไปหนงไปไหนคิวส่วนตัวคิวโดดคิวลอยไม่ได้ค่ะใช่ไหมฮะแล้วที่สำคัญครูนิวดูแลอย่างดีไม่ต้องห่วงเรื่องคิวอย่างเมื่อวานก็ไปราชบุรีใช่ไหมล่ะแล้วก็อีกวันที่วันที่สิบเจ็ดเนาะเขาจะไป เอ่อท่าม่วงมีคิวถึงทองผาภูมิด้วยนะทุกคนมีงานค่ะวันเว้นวันบางทีก็เออไม่ได้เว้นกันเลยทุกคนจ๋าแบบงานของน้องตรงนี้คือกลายเป็นเป็นการฝึกปรือความเป็นมืออาชีพมันมีอยู่ในตัวโดยโดยที่คุณภาพเสียงของน้องเขาอยู่แล้ว <coughs> อืมอร่อยเวอร์ทุกคน ชามุกค่ะ โอ้ยอร่อยทุกคนตอนแรกนึกว่าอร่อยเฉยๆว่ะแต่อร่อยมาก อืม อืม อร่อยชานมอร่อยมาก ต้นไม้ อันนี้ลูกเหมือนลูกเนียงเขาเรียกต้นกระบับ กระเบาอะไรสักอย่างเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดของลำปางทุกคน นั่นแหละเราเลี้ยวซ้ายตรงนี้ที่เป็นดงผักบุ้งทุ่งนางคอยทางหลังวัดทับกระดานอันนี้ดอกอะไรอ่ะทุกคนจะสวยมาก ดอกไม้ประจำจังหวัดของสุพรรณก็คือสุพรรณิกาแต่ถ้าเป็นของจังหวัดน้องต้นข้าวก็คือการจนิกาทุกคนจะก็จะเป็นดอกสีขาวบริสุทธิ์นะฮะทุกคนคล้ายๆดอกเยดดอกเอ่อแคนาของบ้านเราอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวเข้าทางนี้เนาะ อันนี้ไม่ใช่มะม่วงเบาใช่ไหม ถ้าเป็นมะม่วงเบาหาดใหญ่จะต้องแบบลูกเล็กๆหอมยางเด็ดยางมาดมแล้วก็จะหอมมากน้ำลายไหลเอาไปตำปลาดุกฟูก็ได้น้ำตำน้ำพริกกะปิอร่อยมากทุกคนมะม่วงเบานี่หนึ่งเดียวไปปลูกที่อื่นก็รสชาติเปลี่ยนเป็นมะม่วงตอแหลมะม่วงกะล่อนนะทุกคนเพราะมะม่วงกะล่อนมะม่วงตอแหลเนี่ยอีสานจะมีเยอะ นะฮะเขาจะกินสุกก็คือเขาจะคว้านเม็ดออกแล้วก็เออเอาข้าวเหนียวยัดเข้าไปหาทุกคนแล้วก็กินกันเหมือนเออข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวทุเรียนอย่างนั้นแต่ถ้าเป็นมะม่วงเบาหาดใหญ่อ้ายขนุนแจ็คฟรุตทุกคน ดกมาก ถ้าเป็นมะม่วงเบาเนี่ยก็จะกินดิบจ้ะไม่มีกินสุกแต่ลูกสุกของมะม่วงเบานี่หายากนะ มันจะหวานแต่ว่าลูกมันเล็กไงเนื้อน้อยนะฮะแต่ก็เข้าไปกินดิบมันจะกรอบโดยที่ไม่ต้องใส่สารกรอบสารบอแลกใดๆสารทศกรใดๆเลยนะเป็นมะม่วงที่หายากแพงไปขึ้นห้างกันเห็นไหมที่ลำปางเชียงใหม่เวลาออกงานอ่ะเขาจะนี่ก็มี ในงานนี้ก็มี งานพุ่มมีพุ่มพวงเนี่ยเห็นไหมน้องโอปออ่ะ น้องโอปอสุชาตาช่วงสีอ่ะเขาก็ชอบกินมะม่วงเบาเขาบอกว่าเขากลับมาจากเมืองนอกเมื่อวานใช่ไหมสิบสี่วันที่ต้นข้าวมาทับกระดานวันแรกเหมือนกันนั่นแหละน้องโอปอเขากลับมาเขาบอกเขาอยากกินมะม่วงเบามากเขาชอบกินมะม่วงเบาพอมะม่วงเบาหาดใหญ่จะแบบอร่อยกรอบกินแล้วไม่อ้วนไม่มีแป้งไงเพราะมันเปรี้ยวทุกคนความคนกินไม่เป็นดัดจริตหาว่าเปรี้ยวเกินแต่คุณน่ะลิ้นต้องปรับทุกคนต้องทำบุญเยอะๆจะได้กินของแซ่บๆของภาคใต้ภาคใต้เขาจะรสแซ่บเยอะไงผลไม้แปลกๆเยอะที่น่ากินอร่อยๆอย่างเช่น อ๋ออะไรอ่ะ อันเนี้ยมะมุดเคยได้ยินไหม มะม่วงเบาลูกหยี เห็นไหมมะม่วงหิมพานต์อย่างเงี้ยฮะ ส่วนไก่ทอดหาดใหญ่ไม่ต้องพูดถึงของแท้ย้ำไปบ่อยแล้วว่าอ๋อจะต้องมีหอมแดงนะถ้าไม่มีหอมแดงอย่าไปซื้อแสดงว่าเป็นของปลอมเนี่ยทุกคนที่เราเจอสาหร่ายจำได้นี่ต้นหนึ่ง สาหร่ายเดี๋ยวไปดูตรงนู้นน้ำจะใส นี่ไง ผักบุ้งที่เราเก็บให้เต่า อย่าไปเก็บอีกเมื่อเช้าถ่ายถ่ายไปลื่น นะกลัวปลิงด้วยทุกคนแล้วก็อ๋อเมมเต็มด้วย ทุกคน นะครับ ก็เลยต้องถ่ายใหม่ทุกคนจากก็เลยบางคลิปสั้นๆก็เลยต้องลงเหมือนกันอย่าตกใจนะถ่ายถ่ายกำลังพูดถึงเรื่องน้องต้นข้าวแล้วมันตัดไปทุกคน ก็เลยต้องลงค่ะเสียดายไม่นั้นก็ ก็ต้องถ่ายทำใหม่อยู่ดีนะฮะ โอ้ยมีผักเสี้ยนด้วยทุกคนจ้ะเอาไปดองเนาะ กระถิน ได้ยินเสียงงานพุ่มพวงดวงจันทร์ไหมทุกคนจาก เนี่ยทุ่งนางคอยตรงนี้ อืมฟินมากเลยทุกคนชามุก
แต่ท่านจะปรารถนาเจอ
มาเก็บผักบุ้งแล้วนะทุกคนจ๋า
ที่ได้มาขอโชคกราบไหว้แสดงออกซึ่งความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์
อุดมสมบูรณ์เนาะเมืองศาสตร์เมืองศิลป์เมืองศิลปินเนี่ยค่ะ สุพรรณบุรีเนี่ยจริงๆกาญจนบุรีบ้านเกิดของหลายๆคนเนาะโดยเฉพาะของน้องต้นข้าวเนี่ยนะครับก็ครูชลธีธารทองเขาก็เป็นคนท่ามะกาท่าม่วงอะไรประมาณนี้เนาะ
ที่ท่านได้ ปกป้องเอกราชของชาติไทยให้เราอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขมากราบเท่าทุกวันนี้
เขาก็จังหวัดใกล้เคียงกันก็มีความเป็นศิลปินครูชลธีธารทองก็แต่งเพลงเยอะเลยไม่แพ้
กราบไหว้บูชากันนะครับเชิญนะ
เอ่อครูลบบุรีรัตน์นะฮะที่เป็นนักแต่งเพลงครูนี่ถ้าเกิดว่าครูลบอยู่เนี่ยจะต้องแต่งเพลงมีโอกาสแต่งเพลงให้น้องต้นข้าวร้องแน่ๆแต่ยุคนี้
มาวัดทับกระดานแล้วเชิญเยี่ยมชมให้ทั่วครับ
คน เสียงดีเยอะไงแต่จะมีกี่คนที่ ร้องแล้วแบบมีเสน่ห์เนาะเป็นที่หลงรักใช่ไหมทุกคน ก็ให้กำลังใจน้องต้นข้าวเนาะ
มีหุ่นที่หนึ่ง
ก็เอาเพลงพุ่มพวงอะไรมาร้องไปเรื่อยๆก็พอแล้วมั้ง
อยู่ที่ต้นมหาไทรทอง
ยังเด็กอยู่เลยค่อยๆมีผลงานไปเรื่อยๆสักวันหนึ่งก็คงมี
ออกดอกเป็นพวงมาลัยออกใบเป็นผ้าสี
แต่ทีนี้ครูสลาสิเขาเป็นแนว อีสานเนาะ
เป็นต้นไม้ที่แปลกประหลาด
แล้วก็ เขาจะถนัดแต่แต่งเพลงอีสานก็จะแต่งให้น้องต้นข้าวยังไงอะเพราะว่าน้องต้นข้าวเขาไม่ใช่สายอีสานเนาะ
ออกดอกเป็นพวงมาลัย ออกใบเป็นผ้าสีเคยเห็นเคยเห็น
เออ แต่ไม่เป็นไรนี่อย่างพุ่มพวงดวงจันทร์น่ะเขาก็ไม่ต้องแนวอีสานเขาแนวทุกแนว
ต้นไม้แบบนี้ มีอยู่ที่วัดทับกระดานต้นเดียว
เป็นขวัญใจของคนทั้งชาติฉะนั้นเนี่ย
เออ
น้องต้นข้าวก็ ยังไงเพชรก็คือเพชรแหละจะอยู่ค่ายเล็กค่ายใหญ่
วันนี้ได้เฮนะ ขอให้เฮกันทุกคนนะ
แฟนคลับก็ตามแน่นอน
เออ
เนาะ คุณนิวน่าจะตั้งค่ายเพลงเองเลยเนาะเดี๋ยว
พอบ่ายวันนี้เฮกันแล้วก็
เดี๋ยวจะไปเป็นประชาสัมพันธ์ให้
ใช่แน่เลยคนที่เฮ
ใช่ไหมตั้งค่ายเพลงเองเลยเพราะยังไงเดี๋ยวนี้ค่ายเพลงก็ไม่ได้ผลิตผลงาน
แต่ คนที่ร้อง
พี่บงพี่เบิร์ดก็ไม่มีงานเห็นไหมมีแต่คอนเสิร์ต
อีกแล้ว อันนี้ไม่มีโชค
เออไม่ได้แต่งเพลงกันแล้วอ่ะ
แต่ชัยโย
ก็จ้างคนแต่งเพลงไปเลย
นี่มีโชคแน่
ดังๆซื้อกันเป็นเพลงๆไปเลย
มีสองเสียง
นะฮะ
อันไหนจะมากกว่ากันรอดูตอนบ่ายสี่โมงวันนี้
จะได้ มีผลงานให้ แต่เอาแนวแนวเอาเพลงพี่ผึ้งไว้ก่อนทุกคนจ้ะ
ระหว่างเสียง ระหว่างเสียงเฮกับเสียงว้า
นะฮะเพราะว่า น้องเขารักพี่ผึ้งมาก นะ จังหวัดสุพรรณบุรีมีใครบ้างเอาคนดังๆวันก่อนพูดจำได้ไหมอ่ะลองทวนมา
อย่าให้มีเสียงว่า อีกแล้วนะครับ
คนดังๆอำเภอบางปะมาก็ใครอ่ะ
มีแต่เสียงชัยโย
วันก่อนบอกไปแล้ว บรรหารก็อำเภอเดิมบาง นะฮะไวยพจน์ก็สองพี่น้องอ๋อไวยพจน์บางปะมาใช่แล้วก็เสรีรุ่งสว่างโอ้เยอะแยะ ส่วนกาญจนบุรีก็ไล่เรียงกันพูดไปวันก่อน มีใครบ้างลลิตาแม่ของหมิวลลิตาปัญโยภาสที่เล่นเรื่องปริศนาสมัยก่อนนะนั่นเขาก็เป็นคนจังหวัดเมืองกาญเหมือนกันนะ
ญาติโยมที่มาญาติโยมที่มาถึงแล้ว
อืม นะครับ นี่จ้าทุกคนได้แล้วผักบุ้ง นี่ฮะเต็มเลยทุกคนจ้าคนก็กินได้ไม่ใช่แต่เต่านะ
เป็นปกติ โดยทั่วทั่วไปอย่างนี้
จะพาไปดูสาหร่ายตรงนั้นสาหร่ายทะเลที่อยู่ในน้ำจืดทุกคนจ้าและฝูงปลาแต่เราเชื่อว่าไม่ใช่ปลา
เพราะวันสุดท้าย ที่เตรียมมาให้
เอ่อปลาม้าแน่นอนเพราะว่าสัตว์ประจำจังหวัดสัตว์น้ำเนาะก็คือปลาม้าของเอ่อเรามีอำเภอบางปลาม้าสัตว์น้ำประจำจังหวัดของสุพรรณก็คือปลาม้าแต่จริงๆนะมันจะร้องเสียงอี
เขายืนพ่อค้าแม่ค้าก็ไม่ได้
ร้องเหมือนม้านะฮะทุกคนจ้ะเดี๋ยวไปดูกันเนาะ
ให้
ว่ายังอยู่ดีไหมเพราะเมื่อวานเต็มไปหมดเลยปลาฝูงปลาเนี่ยขวามือของเราเนี่ยแล้วก็ซ้ายมือก็ไปวัดไง
ท่านที่มาถึงแล้วอยู่ในงานเนี่ยครับ
ไปหาเต่าเดี๋ยวจะไปเลี้ยงเต่ากันนะทุกคน
อยู่
อ่ะขึ้นทุกคนจ๋า นะก็ดราม่าของเอ่อพี่โอ่งสลักจิตก็ยังมีอยู่ทุกคนจากคนก็ยังแบบติติงกันอยู่แต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ผ่านไปด้วยดีนะพี่โอ่งนะแต่มีคนมาแบบว่าแนวแนวแบบแซะแซะว่ามีผลงานอะไรหรอขึ้นไปร้องคู่กับน้องต้นข้าวเนี่ยเขาอยากฟังน้องต้นข้าวร้องคนเดียวไม่ใช่อยากฟังพี่โอ่งร้องก็เออคือเหมือนกับทำนองว่าไม่รู้จักใครหรออะไรประมาณนั้นจริงๆพี่โอ่งเนี่ยเขามีผลงานเพลง กับพี่กงพี่ไก่จันจวงดวงใจอะไรพวกเนี้ยก็เพลงลำพึงถึงพี่ไงไม่เคยได้ยินหรอ นั่นก็ครูลพบุรีรัตน์แต่งให้เขาก็มีผลงานนะเธอเพียงแต่บางคนมีผลงานก็อาจจะไม่ได้ดังแต่น้องต้นข้าวถึงแม้จะยังไม่มีผลงานแต่ผลงานของเขาก็คือที่เราเป็นอยู่ตอนนี้ที่เขาร้องยังอยู่เป็นแชมป์หลายสมัยถึงแม้บางคนบอกว่าเขายังเด็กแต่อย่าลืมนะคุณภาพของเขาเนี่ยเกินเด็กไปแล้วทุกคนอย่ามาสบประมาทว่าเขายังเด็กยังอีกไกลตอนนี้เขาไปไกลแล้วทุกคนและคุณภาพเขาคงไม่ได้ตกไปกว่านี้เขามีแต่พัฒนาดีงามและมีสำนึกมีความกตัญญูและให้เกียรติผู้ใหญ่เห็นไหมพูดให้เกียรติพี่โอ่งมากบนเวทีอุดอกบัวดูสิทุกคนเห็นไหม พี่โอ่งเขาก็มีผลงานทำไมจะไม่มีเธอเธอไปอยู่ไหนมาครูลบแต่งให้เขาไงเพลงลำพึงถึงพี่อ่ะนะฮะในโอกาสที่พี่พึ่งพุ่มพวงจากพวกเราไปก็แต่งให้พี่น้องตระกูลเนี่ยฮะ จิตหารเนี่ยสามพี่สามพี่น้องพี่โอ่งพี่โอ่งพี่ไก่พี่อะไรอีกคนหนึ่งดวงใจอ่ะนั่นแหละชื่อเล่นอะไรก็ไม่รู้ ร้องก็ลำพึงถึงพี่ อยู่ไหนมาเห็นไหมเขาก็มีผลงาน แต่ดังไม่ดังนะอีกเรื่องหนึ่งไง เอานี่ไงสาหร่าย สาหร่ายน้ำจืดทุกคนแต่เมื่อตอนเย็นๆเมื่อวานจำได้ไหม น้ำมันจะใสกว่านี้นี่แล้วแต่เวลาแล้วแต่อารมณ์ด้วยเนาะ แล้วก็จะมีฝูงปลาว่ายเมื่อวานตื่นเต้นมากตรงนู้นโผล่สวยจังไปดูกัน นี่ฮะทุ่งนางคอยทุกคนจ้า ว้าย ปลาทุกคน นี่นี่เราจะซูมให้ดูอุ้ยเป็นปลาเสือด้วยทุกคนจ้านี่นี่นี่เมื่อกี้เต็มเลยมันหลบไปแล้วเห็นไหมนั่นนั่นทุกคนซูมดูนะ อืมอยาก